เลขศูนย์เลขแห่งความว่างเปล่า และเลขแห่งจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ คุณคือศิลปินผู้รักสันโดษ ความคิดของคุณมันล้ำ มันแปลกใหม่ ชนิดที่คนอื่นตามไม่ทัน คุณมีมุมมองที่คนอื่นคาดไม่ถึง แม้บางครั้งอารมณ์จะแปรปรวน คาดเดายาก แต่ลึกๆแล้ว คุณคือผู้ให้ที่แท้จริง ชอบช่วยเหลือโดยไม่หวังผล แต่ต้องเตือนไว้เลยนะ คุณมักจะเจอกับสภาวะทำคุณคนไม่ขึ้น นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง แล้วพรสวรรค์ของคุณล่ะ คือนวัตกรรม คุณคือผู้มาก่อนการ ไอเดียของคุณมันล้ำสมัย งานเบื้องหลัง งานเทคโนโลยี หรืองานที่ใช้จินตนาการทั้งหมดนี่แหละทางของคุณ และที่สำคัญที่สุดคุณมีเซนส์สัมผัสพิเศษที่แม่นยำอย่างน่าขนลุก แต่ข้อควรระวัง ด้วยความที่คุณคิดเร็วทำเร็ว บางทีมันขาดความรอบคอบ ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากความประมาทของตัวคุณเอง และไอ้ความที่มีโลกส่วนตัวสูง เก็บทุกอย่างไว้คนเดียวนี่แหละ ระวังความเครียดมันจะถามหา ต้องหาทางผ่อนคลาย เข้าใจนะครับ และนี่คือชะตาของผู้กุมเลขศูนย์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องเหนือธรรมชาติ สวัสดีครับ